ค่ะเดี๋ยวไปเรื่องประเด็นนี้กันแน่ค่ะ โดยประเด็นที่เกิดขึ้นที่เฮาทราบกันอยู่ดีนะคะ ก็คือระหว่างไทยกับกัมพูชานั่นเองค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามความพร้อมนะคะในการรับมือเรื่องของปัญหาชายแดนที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ พลตำรวจตรีชัดวัฒน์แสงเพชรสมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานวุฒิสภาติดตามปัญหาชายแดนอีสานตอนล่างพร้อมคณะได้มีการลงพื้นที่ค่ะไปติดตามความพร้อมในการรับสถานการณ์ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาที่บ้านภูมิสะล่อนตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษโดยมีนายสุริยาบุตรจินดารองผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอนะคะกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนร่วมให้การต้อนรับซึ่งผู้นำทั้ง 13 หมู่บ้านของตำบลเสาธงชัยต่างได้เตรียมพร้อม เฮ็ดความสะอาดทั้งหลุมหลบภัยและเตรียมความพร้อมการอพยพไว้แล้วขณะที่ขวัญกำลังใจของพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนต่างมีความมั่นใจและเชื่อมั่นนะคะกองกำลังทหารไทยแต่ก็บ่อยากให้เกิดการสู้รบกันเพราะจะนำซึ่งความเดือดร้อนและการสูญเสียของทั้งสองฝ่ายโดยการเจรจาหาทางออกร่วมกันคือทางออกที่ดีที่สุดเพราะว่าอดีตพื้นที่ตำบลเสาธงชัยคือพื้นที่กระสุนตกจึงรับรู้ถึงความแตกตื่นและความยากลำบากมาแล้วจึงขอให้รัฐบาลได้พยายามใส่แนวทางสันติวิธีให้ถึงที่สุดสำหรับความพร้อมกันในการเตรียมการอพยพและสร้างหลุมหลบภัยสงครามนั้นนะคะประสบการณ์จากปี 2554 ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญหลายค่ะเหตุให้ประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่ต่างมีขวัญกำลังใจที่ดีมากและยังคงใช้ชีวิตตามปกติขณะที่การอพยพหรือการแจ้งเหตุด่วนฝ่ายทหารจะแจ้งข่าวผ่านผู้นำหรือว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านโดยตรงนะคะสถานการณ์โดยรวมก็ถือว่ายังปกติและก็ขอให้พี่น้องประชาชนเองนะคะได้ติดตามข่าวสารของทางราชการเป็นหลักอย่าเชื่อข่าวลือหรือว่าข่าวบิดเบือนเบื้องต้นก็ให้ตรวจสอบข่าวสารกับผู้นำหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านอย่างใกล้ชิดนั่นเองค่ะ